นาเอามาเลี้ยงเพิ่มอีกนะ <laughs> แมวหมายถึงแมว เอาบุญเติมตัวเดียวก็พอแล้วนะคะ บุญเติมยกให้พ่อต่อไปแล้ว เพราะว่าหนูนาเอาแต่หมาก็พอนะคะ สองตัวนี้หนูนาก็ยุ่งอยู่แล้วนะคะ เฉพาะนมเปรี้ยวตัวเดียวนี่ก็แทบจะไม่ได้ทำ YouTube นะ แทบจะไม่มีเวลาไปทำ YouTube กับเพื่อนๆ เลยนะคะ เป็นอุปสรรคมากเลยตอนที่เลี้ยงนมเปรี้ยวที่อยู่กกอกนะคะ แต่ก็เลี้ยงเขานะ เพราะว่าสงสาร แล้วก็มาที่นี่ก็มาเพิ่มหนูดีอีกนะคะ เพราะว่าสงสารอีกแล้วนะคะ ส่วนแมวหนูนาคิดว่าชอบเหมือนกันนะคะ ชอบ รักและสงสาร แต่ว่าหมาเรามีหมาเนาะ มันระวังยากนะคะ ระวังยากก็สงสารน้อง ไม่อยากเลี้ยงแมวนะคะ อยากให้เปรี้ยวมีความสุข ใช่ค่ะ แม่กัน หนูนาก็มีความคิดเช่นนี้นะคะ อยากดูแลให้เขาปลอดภัย อยากให้เขามีความสุขนะคะ รักนมเปรี้ยวสงสาร เวลาเอานอนด้วยนี่สงสาร สงสารนะคะ หนูนาเก่งเหมือนเราทุกคนในห้องนี้แหละนะคะ ที่เมตตาน้องๆ สิคะ ขอบพระคุณค่ะ แอดแม่ปัดนะคะ เป็นห่วง เป็นห่วงจนหนูนายังไม่ได้ไปมาเลเลยนะคะ ยังไม่ได้ไปทำงานเลย อยากให้พ่อต่อนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้ำใจให้แม่หนูนาเนาะ เลี้ยงน้องหมานะคะ เลี้ยงน้องหมา ดูแทนเนาะ ให้เราไว้ใจได้ แล้วก็เลี้ยงน้องหมาให้เราได้ แต่ก็ผิดหวังเนาะ ผิดหวังก็เขาไม่ได้ทุ่มเทนะคะ เขารักอยู่ รักอยู่แต่ไม่ได้ทุ่มเทว่าจะดูแลแทนเราเนาะ กลายเป็นว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องก็คงจะมอบความสุขให้นมเปรี้ยวกับหนูดีไม่ได้เท่าเรา หนูนาก็เลยอยู่ดูแลน้องก่อนนะคะ เมตตาแต่ห้ามเอามาเลี้ยง แม่กันบอก <laughs> แมวขี้อ้อนน่ารักนะคะ โอ้ย สงสารเลยค่ะ ไปไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> น้องน่ารักค่ะ สีเทาตาแป๋วนะ ลูกแม่ปัด น้องแมวลูกแม่ปัดนะคะ นี่นะคะ แต่รื้ออันนี้ออกนะคะ แม่กัน แม่ปัดค่ะ รื้อออก รื้อออกแล้วก็ต่อ ด้านหน้าจะต่อกรงออกมาอยู่นะคะ ต่อออกมาอยู่ คงจะใส่กรงนี้สองชั้น ไม่ แล้วก็ทำประตูนะคะ ประตูน่าจะอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์ กันสาดก็คงไม่เอาออกนะคะ ก็ให้มันเป็นธรรมชาตินี่แหละนะคะ ถ้าน้องอยากออกมารับลมข้างนอกก็แล้วแต่นะคะ ถ้าฝนตกก็อาจจะไปหลบใต้ถุนบ้านนะคะ ใต้ถุนบ้านหนูนาก็เอาลงทราย ลงทรายให้เนาะ ของก็จะเอาออกอีกทีนึงนะคะ ของก็ไม่มีอะไรสำคัญเลยนะคะ มีแต่ของรกๆนะ ของที่ไม่มีอะไรสำคัญเลย ส่วนระเบียงนะคะ อยากให้พี่เขาทำ ให้ทำที่ตรงระเบียงให้นะคะ ว่ากั้นตั้ง ทำที่นี่ระเบียงนะคะ ทำที่ค้ำระเบียง ค้ำระเบียงให้เนาะ ค้ำระเบียงให้ ค้ำระเบียงให้ดูแข็งแรงแล้วก็ล้อมกรงเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่พี่ช่างจะนอนนี่นะคะ วันนี้ พี่ช่างก็จะนอนนี่แทนน้องหมานอนนี่นะคะ <laughs> เพื่อนสาวก็นอนนี่หนูนาจะมีเพื่อนนอนกลางคืนแล้ว จะไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เย่ นี่เพื่อนคุณนายไหมหนูนานี่เขาจะมีความสุขกับการอยู่ในครัวนะคะ ได้ทำกับข้าว ได้ทำอาหารให้เพื่อนกิน ทำอาหารให้ใครก็ได้ได้กินนะคะเขาจะมีความสุขมาก มีความสุขอยู่กับการทำกับข้าวกับปลาอาหารการกิน ไม่กินนี่งานเข้าเลยนะคะถ้าไม่กินทำแล้วเนี่ย ตี 1ตี 2ก็สามารถทำให้กินได้นะคะแม่ปัดบอกว่าสงสารหนูนาเนอะไม่ได้ ไปทำงานได้เงินเยอะกว่า แต่หนูนาละสละโอกาสดูแลนมเปรี้ยวใช่ค่ะ เสียเวลา <laughs> เสียเวลามากเลยมากเลยแทน
ถือว่าพักผ่อน
ถือว่าพักผ่อนมาท่าน <laughs> ถือว่าพักผ่อนนะคะ
จะช่วยกันนะสอง
เออคุณวาสนาพิมพ์แสนสวัสดีค่ะ คุณพัฒนานะคะ <laughs> ทักทายสวัสดีค่ะ มาดู จะเริ่มทำบ้านนมเปรี้ยวแล้วนะคะ บ้านนมเปรี้ยวบ้านขาว จะเริ่มทำรั้ว
เลี้ยงนมเปรี้ยวก็มีความสุขเนาะ
เดี๋ยวน้องเผื่อน้องจะมีความสุขขึ้นนะคะ หากเขาได้ปลอดภัยเนาะ <laughs> โอ้มันเป็นกำลังใจให้น้องเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้แบบนี้เลยนะคะ คุณพี่นงนุชถ่ายรูปมาให้เอาแบบนี้เพิ่นบอก ให้ตะข่ายแบบนี้ดูนาจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมีทางเดียวถ้าหนูนาจะไปต้องทำบ้าน ต้องหาบ้านให้เปรี้ยว เอาไหมหนูนาหาบ้าน